สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ธีรวัฒน์ รัตนประภาเมธีรัตน์จากวิทยาลัยการดนตรี มหาวิทยาลัยราชภัฏบ้านสมเด็จเจ้าพระยา วันนี้จะมาแนะนำคลิปการฝึกซ้อมนะครับสำหรับนักเรียนที่เป่าฟลุตในวงโยธวาทิตนะครับ ซึ่งคลิปนี้ก็สนับสนุนโดยบริษัทดนตรีและศิลปะซิมโฟนีจำกัด ผู้ออกแบบระบบ Symphony Learning ระบบและหลักสูตรการเรียนวิชาดนตรี สำหรับโรงเรียนรัฐบาลและเอกชน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลจนถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนในระบบมากกว่า 12,000 คนครับ ก็จะมาพูดถึงวิธีการฝึกซ้อมนะครับ สำหรับนักเรียนที่อยู่ในวงโยธวาทิตนะครูเข้าใจว่าทุกคนก็คงจะพอเป่าได้บ้างแล้วนะครับ ปัญหาหลักๆนะครับสำหรับนักเรียนที่อยู่ในวงโยธวาทิตก็คือหลักๆเลยก็คือเป็นเรื่องของการจูนเสียงนะครับ ซึ่งอาจจะปกติสำหรับนักเล่นฟลุตนะครับ เนื่องจากเครื่องของเราเนี่ยเป็นเครื่องที่มีความถี่สูงนะครับ ความถี่สูงหมายความว่า มีโอกาสในการเพี้ยนสูง นะไม่ใช่ว่าเพี้ยนสูงเพี้ยนต่ำนะครับ มีโอกาสมีในการเพี้ยนสูงหมายความว่าเครื่องเราความถี่เมื่อความถี่สูงเนี่ยนะครับ มันก็ทำให้ มันยากในการจูนนะหรือการเทียบเสียงนะครับ บางทีเราเล่นเสียงล่างตรง แต่ว่าเสียงบนไม่ตรงนะครับ ปัญหาหลักๆที่เราจะเจอก็คือเวลาเราเล่นเสียงออกเทปสูงแล้วนะครับ จะทำให้เราเพี้ยนกับเพื่อนหรือเพี้ยนกับวงนะครับครูจะมาแนะนำในการฝึกซ้อมว่าเราควรจะทำยังไงนะครับ ในการ เทียบเสียงหรือจูนเสียงนะครับ เมื่อเราเทียบเสียงเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเราเทียบเสียง1เสียงและ B flat แล้วทำให้ เสียงทุกอย่างนั้นตรงนะครับ มันจะมีอยู่2ปัจจัยสำหรับ การที่เราเล่นได้เสียงได้ตรงนะครับ ก็คืออันแรกก็คือเครื่องดนตรีนะครับ เครื่องเรามีอาการรั่วตรงไหนหรือเปล่านะครับ บางโน้ตตรง บางโน้ตเนี่ยปิดไม่สนิทก็ทำให้ มีลมรั่วออกมา พอลมรั่วปุ๊บเสียงก็จะเพี้ยนได้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเพี้ยนสูงขึ้นนะครับ ถ้าเราปิดไม่สนิทนะครับ ส่วนที่2ก็คือการฝึกซ้อมของเรานะครับ เราควรจะฝึกซ้อมนะครับ harmonic นะครับในการควบคุมเสียงนะครับ ก็คือเราต้องรู้ว่าเวลาเราเล่นเสียงสูงนั้น ทำยังไงให้เราสามารถ ควบคุมได้อย่างง่ายนะครับ ไม่เกร็งนะครับ ครูยกตัวอย่างการเล่นเสียงซอนแล้วกันครูจะเป่า harmonic นะครับ อันนี้เป็น พื้นฐานที่เราควรจะต้องฝึกตลอดนะครับให้เราเข้าใจเรื่องของมุมและก็ลมแรงลมเรานะครับทิศทางและความเร็วลมนะทิศทางที่ต่ำ นะครับใช้ลมช้าๆก็จะเป็นเสียงต่ำเวลาเราดันลมขึ้นใช้ลมเร็วขึ้นแล้วก็เปลี่ยนมุมนะครับจะทำให้เสียงสูงขึ้นนะครับ อันนี้ควรจะฝึกให้เรารู้ก่อนว่าการทำงานของเครื่องนั้นเป็นไงนะครับเราเป่าลมเข้าไปเนี่ยนะครับก็เขาจะสะท้อนกลับมานะครับเสียงจะออกดังที่สุดตรงหน้าสัมผัสตรงนี้แล้วก็ตรงนี้นะครับเวลาที่เราจูนเสียงกับเพื่อนในวงโยธวาทิตนะครับส่วนใหญ่แนว1แล้วก็จะนั่งทางซ้ายมือนะส่วนผมเป็นแนว1นะเพื่อนก็จะนั่งตรงนี้เป็นแนว2นะครับ เพื่อที่อะไรเวลาเราเป่าเนี่ยนะครับคนข้างๆเราก็จะได้ฟัง เอ๊ะเสียงตรงกันไหมนะครับแล้วก็เทียบเสียงนะครับเราควรจะ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยนะครับเราควรจะฝึก มาตรฐานส่วนตัวของเราด้วยนะครับโดยการเทียบโดยใช้ tuner นะครับส่วนใหญ่ทุกคนก็จะใช้มือถือที่สามารถดาวน์โหลดแอปได้นะครับ ก็จะเปิด tuner มาก็ต้องดูว่าที่โรงเรียนเราเทียบเสียงนั้นใช้ ความถี่ที่ 440 หรือ 442 นะครับอย่างของครูเนี่ยก็จะใช้ 442 นะครับเราก็จะใช้เทียบเสียงตัว B flat ครับหลังจากที่เราเทียบเสียงตรงแล้วนะครับ เราก็ลองฝึก กับเพื่อนๆนะครับ เป่าพร้อมกัน แล้วก็ดูว่ามันมี เสียงเพี้ยนกับเพื่อนๆหรือเปล่านะครับมีบีทที่มันเกิดขึ้นหรือเปล่าพยายามเป่าแล้วให้เกิดบีทให้น้อยที่สุดนะครับ เมื่อเราเทียบเสียงตรงแล้วเนี่ยนะครับแล้วก็เรามาฝึกสเกลต่อนะครับ ฝึกสเกลนั้นฝึกไปทำไมนะครับเวลาเราฝึกสเกลเนี่ยมี2อย่างก็คือฝึกความคล่องตัวของนิ้วที่เราจะกดนะครับฝึกฟังคุณภาพเสียงของเราด้วยนะครับให้เวลาที่เราเป่าไปแล้วเสียงชัดเจนทุกตัวนะครับแล้วสเกลยังสามารถ เอาไปฝึกใช้นะครับในการเล่นเพลงได้ด้วยนะครับสเกลนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของการสร้างเพลงนะครับอย่างเช่น เพลงมาร์ชนะครับ ถ้าเราฝึกสเกลมาผมจะลองเล่นสเกลให้ดูครับ อันนี้คือสเกล C นะครับเพลงก็สร้างมาจากสเกลเหมือนกันเดี๋ยวลองฟังดูนะครับมีความแตกต่างจากเมื่อกี้ยังไง เห็นไหมครับพอเราเปลี่ยนจังหวะนะครับแล้วก็เพิ่มโน้ตไปบางตัวมันก็กลายเป็นเพลงละตอนแรกเราเล่นสเกล สเกลโดนะครับ เพลงก็สร้างมาจากสเกล นี่คือเพลง Thunderer นะครับถ้าเราอยู่ในวงโยธวาทิตเนี่ยเราก็คงจะเคยได้เล่นกันนะครับ และนอกจากนั้น เวลาที่เราเล่นสเกลแล้วเรายังมีเรื่องของความสั้นยาวของโน้ตความสั้นยาวของโน้ตนะครับหรือ articulation ก็เป็นสิ่งสำคัญเวลาที่เราอยู่วงโยธวาทิตนะครับที่เราจะต้องเล่นนะครับเวลาที่เราเล่นเพลง march ก็คือการเดินแถวนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะเล่นให้มีความรู้สึกว่าเราสามารถเดินได้นะครับเราจะไม่เล่นโน้ตที่ยาวเกินไปนะครับเดี๋ยวจะลองเล่นให้ฟัง2แบบแล้วก็นักเรียนลองฟังดูนะครับว่าที่ครูเล่น มันแตกต่างยังไงแล้วก็ชอบแบบไหนนะครับเล่นแบบแรก นี่คือแบบที่1ต่อไปแบบที่2นักเรียนชอบแบบไหนนักเรียนก็ลองเลือกเอานะครับ แต่ครูจะแนะนำให้เป็นแบบ2เพราะว่ามันจะรู้สึกว่ามันสามารถเดินได้นะเพลงมาร์ชเราไม่ควรจะเล่นยาวเกินไปนะครับเราเล่นให้มันสั้นกระชับนะครับ อ้าวแล้วก่อนที่จะเล่นมาถึงเพลงมาร์ชได้เราก็ต้องย้อนไปดูเมื่อกี้ครูอธิบายเรื่องของสเกลแล้วนะครับถ้าเราเล่นสเกลไม่คล่องนะครับ เราก็ทำให้วิธีการเวลาเรากดนิ้วเนี่ยระยะห่าง ของนิ้วในช่วงของจังหวะเนี่ยจะไม่เท่ากันนะครับมันจะฟังไม่รู้เรื่องมันจะแบบไม่ชัดเจนนะครับที่เราต้องการทำก็คือเราต้องการความชัดเจนในการเล่นนะครับซ้อมกับ metronome เมื่อกี้เราใช้ แอปอันนี้ในการจูนเสียงไปแล้วต่อไปเราก็ ใช้ metronome ในการฝึก นะครับ ครูจะเปิดไว้ที่112แล้วกัน นะครับ แล้วครูเปิดคาเบตด้วยนะครับเราจะได้ฝึกให้มัน แม่นยำแล้วก็ตรงเวลานะครับ ช่วงต้นของเพลง Thunderer นะครับเราต้องฟังตลอดเวลานะครับ ให้ เสียงที่เราเล่นนะครับ ตรงเวลา เนื่องจากว่าเราเล่นหลายคนปิดก่อนลืม เนื่องจากว่าเราเล่นหลายคนนะครับถ้าเราเล่นแล้วฝึกแล้วเล่นไม่ตรงเวลาเนี่ยนะครับมันก็ทำให้ วงเราเนี่ยเสียงไม่เป็นหนึ่งเดียวกันหรือว่า ฟังแล้ว เหมือนแบบว่าเราไม่พร้อมเพรียงกันนะครับ เพราะนั้นเราควรจะซ้อมกับเมทรอนอมนะครับ ถ้ายังเล่นเร็วไม่ได้แนะนำว่าค่อยๆเริ่มจากช้าๆก่อนนะครับ วิธีการเล่นก็คือเราต้องรู้ทุกครั้งเวลาที่เรากดนิ้วลงไปว่าเรากำลังเล่นนิ้วอะไรอยู่นะครับแล้วก็ควบคุมให้ได้นะครับควบคุมที่นิ้วแล้วก็ลิ้นนะครับตัดลิ้นให้ชัดเจนนะครับการตัดลิ้นให้ชัดเจนหมายความว่าไงเวลาที่เราออกเสียงเราไม่ควรจะเล่น นะครับเราควรจะเล่นให้เหมือนตอนเราเล่นเสียงยาวแล้วก็เอาส่วนของเสียงยาวมาเช่น ได้ยินเสียงชัดเจนทุกครั้งที่เวลาที่เราเป่าออกไปนะครับ ก็ลองไปฝึกกันดูนะครับว่า ใช้เทคนิคในการควบคุมเสียงนะแล้วก็ใช้สเกลนะครับแล้วก็เปิดเมทรอนอมซ้อมด้วยนะครับแล้วก็จะทำให้เราพัฒนาได้อย่างมากครับสำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนแล้วมีอะไรก็คอยติดตามแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณครับ